ทำสมาธิให้จิตของเราอยู่ใน ปัจจุบันธรรม <coughs> ว่า อตีตาธรรมาธรรมที่เป็นอดีต อนาคตาธรรมาธรรมที่เป็นอนาคต นะ ปัจจุบันธรรมาธรรมที่อยู่ในปัจจุบัน เมื่อเรากำหนดรู้ ลมหายใจ นะเข้า ลมหายใจออก ก็รู้อยู่ในปัจจุบันนี้ ขณะที่เรากำหนดรู้อยู่นี้ บางครั้ง อารมณ์ที่เป็นอดีต อตีตาธรรมาธรรมารมณ์ก็จะเกิดขึ้น เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วแต่ก็มาเป็นปัจจุบัน ในขณะนี้ ก็เห็นความเกิดดับ บางครั้งจิตก็จะปรุงแต่งเป็นสังขาร ไปในอนาคต นะก็เป็น อารมณ์ที่จะเกิด ขึ้นมาในปัจจุบันนี้แหละแต่เราปรุงไปในอนาคต ว่าอนาคตาอนาคตะ นะเนื้ออนาคตนั่นนะอนาคตะ งั้นเราก็ต้องพยายามว่า เราก็ต้องละอดีตที่รับล่วงไปแล้วไม่อะไร ไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึง จะเป็นความทุกข์มากเกินไป เห็นว่าโลกนี้ก็จะแตกน้ำก็จะท่วม คิดไปในอนาคตมากเกินไป ก็มีแต่ความกังวลความทุกข์ หมายถึงว่าในขณะที่เรามาเจริญกรรมฐาน อดีตที่ล่วงลับไปแล้ว นะเราก็อย่าไปอะไรถึง จะชอบใจหรือไม่ชอบใจหรือพัดพรากจากกันไป ก็ถือว่าเป็นกฎธรรมดาของโลก มีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นธรรมดา ไม่มีอะไรที่จะผิดปกติ แต่เพราะว่าใจนี่ มีความยึดถืออยู่ ในรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณ นะจึงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้น เมื่อเรามากำหนดสติของเราอยู่ในปัจจุบัน จะยืนจะเดินจะนั่งจะนอนก็มีสติ เมื่อเราไม่ได้ไปคิดนึกไปในอดีตอนาคต สติของเราอยู่กับ ปัจจุบันอยู่กับกาย อยู่กับลมหายใจเข้าออกในขณะเรามาเจริญสมาธิ เราเห็นได้ว่าเกิดความสุข อีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่ต้องอาศัยสิ่งภายนอก ความสุข ที่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกเรียกว่าโลกามิส อาศัยสิ่งที่เป็นโลก ก็เกิดความสุขได้ แต่ความสุขอีกชนิดหนึ่งคือความสุขอันเกิดจากสมาธิ จิตที่ มีสติอยู่กับอารมณ์เดียว เช่นเรากำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นต้น เมื่อจิตสงบก็จะมีปีติมีความสุขใจ อย่างชนิดที่เรายังไม่เคยได้รับ รู้เรื่องของความสงบเป็นอย่างไร เพียงแต่ว่าเรามาฝึกจิตนี่ให้มันนิ่ง กายเบาจิตเบา เรานั่งนี้ก็เหมือนนั่งอยู่ในกลางอากาศไม่มีตัวตนเลยว่างหมด จะรู้สึกว่าจิตของเรามันปลอดโปร่ง จากอารมณ์ทั้งหลาย ไม่มีเราไม่มีเขา เนี่ยความสงบและความสุข ที่ไม่ได้อาศัยสิ่งภายนอก ในความสงบที่เรียกว่าสมาธิ จิตที่ตั้งมั่นนี้ อยู่ในองค์ของอริยมรรค เป็นศีลเป็นสมาธิ เมื่อจิตที่สงบตั้งมั่นได้ดีเนี่ย เมื่อเรามาฝึก ในการพิจารณา เรียนรู้ความเป็นจริง ของสังขาร รูปสังขารและก็นามสังขาร มีลักษณะความเป็นอนิจจัง หรืออนิจจตาความไม่เที่ยง ทุกขตาเป็นทุกข์ อนัตตาความไม่มีตัวไม่มีตน มีตัวตนตามสมมติ แต่ไม่มีตัวตนจริงๆ หลวงพ่อชาท่านเทศไว้น่าฟังมาก ท่านพูดว่า บุคคลที่เห็นตน เห็นตนว่าไม่ใช่ตน คือบุคคลที่เห็นตน คือรูปนี้เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่าขันธ์นี้ ถ้าจิตของเราหลงว่าเป็นตัวเป็นตนแล้ว นั่นก็คือหลงตน หลงสมมติ จิตที่หลงสมมติเนี่ยจึงเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ขึ้นมามากมาย ตั้งแต่เกิดจนมันแตกสลาย ก็มีแต่ความทุกข์เพราะความที่หลง ว่านี่คือเรา ตัวตนเราตัวตนเขา ยังเกิดความรักก็เกิดความชัง บางครั้งเรามานั่งวิปัสสนากรรมฐานทำจิตให้สงบ แผ่เมตตาจิต ให้กับคนที่เราไม่ชอบใจ แต่เมื่อตาเห็นรูป เกิดอุปาทานเกิดตัวตนขึ้นแล้ว กิเลส จะเกิดขึ้นในขณะที่มีอายตนะกระทบกัน เช่นตาเห็นรูป รูปนี้เราไม่ชอบ ก็เกิดความโทสะ เสียงนี้เราไม่ชอบก็เกิดโทสะ ไม่เข้าใจตามความเป็นจริงว่ารูปนั้นก็เป็นอนิจจังเสียงก็เป็นอนิจจัง สิ่งที่เราเห็นนี้ก็เป็นวิญญาณก็เป็นอนิจจัง สิ่งที่เราไม่ชอบใจเป็นทุกขเวทนาก็เป็นอนิจจัง ถ้าเราตั้งสติดีๆ จะเห็นความเกิดดับ ชอบใจก็เกิดดับไม่ชอบใจก็เกิดดับ แต่เมื่อ สมาธิ เราไม่ตั้งมั่นปัญญาเราไม่มี ความหลงก็เกิดขึ้นมาครอบงำใจ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องพยายามมีสติ หรือว่าตั้งใจปฏิบัติ มีสติ เพราะกิเลสเนี่ยมันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เราก็ต้องมีสติปัญญาพิจารณา ให้รู้เท่าทันในปัจจุบัน เพื่อจะให้จิตของเราไม่ยินดีแล้วก็ไม่ยินร้าย ในยามที่เรา มีโอกาสเราก็มาเดินโยกมนั่งสมาธิ ฝึกจิตของเราให้ชำนาญ ในการบริกรรมภาวนาในการพิจารณา ให้จิตสงบ ฝึกจิตให้พิจารณากายก้อนนี้เห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ทั้งรูปภายใน คือกายนี้รูปภายนอก และก็รูปคนรูปสัตว์ ในสติปัฏฐานทั้งสี่ว่าการพิจารณากายภายนอกบ้าง การพิจารณากายภายใน หรือพิจารณาเข้าไปในกาย ในกายก้อนนี้เป็นมีอะไรบ้าง จะพิจารณาในแง่ของความเป็นอสุภะไม่สวยไม่งามก็ได้ จะพิจารณาแยกให้เป็นธาตุทั้งสี่ เป็นกองดินกองน้ำกองไฟกองลม ในสติปัฏฐานก็ยกตัวอย่างว่า เมื่อเราชำแหละวัว เนื้อโค ก็เอาเนื้อเอากระดูกไว้กองหนึ่ง เอาน้ำเลือดไว้กองหนึ่ง แยกออกมาธาตุไฟกองหนึ่งธาตุลมกองหนึ่ง เพื่อแยกสภาวะให้เราเข้าใจชัดว่ามันไม่มีตัวมีตน ไม่มีวัวที่นั่น เป็นเพียงธาตุที่มารวมกัน ร่างกายนี้ก็เหมือนกัน แยกมันก็เป็นสี่ธาตุ กองดินกองน้ำกองไฟกองลม ทั้งเราทั้งเขา เมื่อแยกได้อย่างนี้แล้วก็ไม่มีตัวมีตนไม่มีเราไม่มีเขา เมื่อไม่มีเราไม่มีเขาเราก็ไม่รักไม่ชัง ไม่โกรธไม่เกลียดไม่กลัว จิตก็เป็นอิสระจากอารมณ์ทั้งหลาย เกิดความสุขทางใจเพราะเห็นความจริง ว่าวัตถุในโลกนั้นน่ะ มีแต่ความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ทั้งโลก เป็นสมมุติทั้งนั้นเลย สมมุติเรียกชื่อกัน มนุษย์จะสร้างขึ้นมาหรือว่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ ก็เป็นสิ่งที่สมมุติ แต่ถ้าใจของเราไปยึดไปถือขึ้นมาแล้วมันก็เกิดความหนัก เกิดอุปาทานขึ้นมา หลวงพ่อชายกตัวอย่าง มันมีก้อนหินนี่หนึ่งก้อนน้ำหนักสัก50 กิโล หรือ10 กิโล ถ้าเราไม่ไปยกก้อนหินก้อนนั้นขึ้นเราก็ไม่รู้สึกว่าหนัก ความรู้สึกหนักเนี่ยมันจะอยู่ในก้อนหินไหมก้อนหินก็จะรู้สึกไหมว่าหนักก็ไม่รู้จัก เพราะเป็นธาตุ แต่เมื่อเราไปยกขึ้นมาก็จะรู้สึกขนาดนั้นเองว่าหนัก ความหนักเกิดขึ้นเพราะเราไปยก ก้อนหินก้อนนั้นขึ้นมา เมื่อตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นสัมผัสรสกายถูกต้องผลพารู้ธรรมอารมณ์ด้วยใจ ถ้าจิตไม่ไปยึดถือแล้ว ก็ไม่เกิดกิเลส ก็เป็นไปตามธรรมชาติ นะของการกระทบ แต่สติปัญญาของเราไม่พอกิเลสมันก็จะเกิด เพียงเราก็ต้องระวัง กิเลสมันไม่ได้เกิดอยู่แล้วหรือรอจะเกิดอยู่ก่อน เกิดขึ้นตอนที่กระทบนี้ของผัสสะ ในอิทัปปยตาพระพุทธเจ้าพิจารณาธรรมะ เพราะผัสสะมี เวทนาย่อมมี ผัสสะการกระทบ ถ้ามีการกระทบเกิดขึ้นมาแล้วทางอายตนะ ก็มีผัสสะ ผัสสะจะมีได้ก็ต้องมีอายตนะ เช่นมีตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ เรียกว่าอายตนะภายในอายตนะภายนอก เพราะมีอายตนะนี้จึงเป็นเหตุให้เกิดผัสสะ เพราะเหตุที่เกิดผัสสะการกระทบจึงเกิดเวทนา เป็นเวทนาที่เกิดขึ้นสุขก็ดีทุกข์ก็ดีไม่สุขไม่ทุกข์ก็ดี เกิดขึ้นเพราะว่ามีธรรมะ คือมีผัสสะ ถ้าผัสสะไม่มี เวทนาก็ไม่มี เพราะฉะนั้นตัว เวทนานี้ก็เป็นขันธ์ไม่มีตัวตนที่แท้จริง เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยคือผัสสะ แต่ใจของเราหลงก็หลงว่าเรานี้แหละ สุขเรานี้ทุกข์ เราเกิดอุปทานขึ้น แท้ที่จริงแล้วเป็นธรรมที่อาศัยกันแล้วเกิดขึ้น เมื่อมีผัสสะมีเวทนาตัณหาก็เกิด สุขเวทนาเกิดขึ้นก็ชอบใจอยากให้มีอย่างนี้อีก ทุกขเวทนาเกิดขึ้นก็ไม่ชอบใจอยากหลีกให้พ้น เป็นกามตัณหาภาวะตัณหาวิภวตัณหาขึ้น เพราะตัณหาที่เกิดขึ้นนี้ก็ทำให้อุปาทานเกิด เป็นธรรมที่อาศัยกันเกิดขึ้นไปอย่างนี้เรื่อยไป เมื่ออุปาทานความยึดมั่นถือมั่นเกิดขึ้นก็จึงมีภพ มีภพก็มีชาติ ชรามรณะโสกะปริทวทุกข์โทมนัสอุปายาส และตัวอายตนะนี้เกิดขึ้นจากการมีนามรูป เมื่อมีนามรูปก็มีอายตนะ ถ้าไม่มีนามไม่มีรูปอายตนะก็ไม่มี นามรูปนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรล่ะ นะ ก็เกิดจากวิญญาณ วิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามและเกิดรูป วิญญาณนี้ก็เกิดขึ้นมาจากสังขาร สังขารเกิดจากอวิชชา ความหลง เมื่อใจมีความหลงแล้วก็เกิดกระบวนการเรียกว่าอิทัปปัจจยตาเกิดขึ้นมา พระพุทธเจ้าพิจารณาธรรม เห็นว่าเป็นปัจจัยอาศัยกันแล้วเกิดขึ้นเข้าใจแจ้งชัดจึงได้สำเร็จ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ครูบาอาจารย์จึงสอนว่าให้เรามีสติระมัดระวังอุปทาน อุปทานเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ ที่เราปฏิบัตินี้เพื่อเราละอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น ว่านี่คือเราของเรา โดยการมาเจริญพระกรรมฐาน ให้ใจสงบ เมื่อสงบแล้วก็มาพิจารณาในรูปกาย ให้เห็นเป็นก้อนธาตุ เห็นเป็นกองอสุภะ ดูลมหายใจเห็นเป็นกองลม พิจารณารวมลงแล้วเห็นสักแต่ว่ากาย ไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ว่าเป็นวิปัสสนา ในเบื้องต้นก็เป็นวิปัสสนึก นึกไปก่อน แต่เมื่อจิตสงบแล้ว ก็ใช้ปัญญาโดยความคิด จนจิตของเรายอมรับได้ ว่าร่างกายนี้เป็นธาตุสี่ไม่ใช่ตัวตน แต่เมื่อจิตของเราสงบไปได้อีกระดับหนึ่ง มีกำลังมากขึ้น เกิดความรู้ความเข้าใจแจ้งชัดขึ้นก็เรียกว่าวิปัสสนาเกิด แต่ต้องระมัดระวังด้วยบางครั้งนักปฏิบัติ เกิดญาณ เข้าใจว่าเป็นวิปัสสนา ไปยึดมั่นถือมั่นเป็นมรรคผลก็เลยเป็นวิปัสสนุปกิเลส บางครั้งเกิดสภาวะ เห็นความเกิดดับชัดแจ้ง จิตใจเยือกเย็นเกิดความสงบใจเกิดแสงสว่าง เราก็ต้องมีสติรู้เท่าทันว่าเป็นธรรม เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แต่เมื่อสภาวะหรือญาณปรากฏขึ้นว่ามีปัญญาก็มีญาณ นะปรากฏขึ้นมา เห็นกองวัตถุในโลกล้วนแล้วแต่มีสภาพเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เกิดความเบื่อหน่ายคลายความยินดี ไม่ประสงค์ในวัตถุข้างนอกแล้ว ปรารถนาที่จะหาความสุข ที่มีความคงที่ตลอดไป ก็คือนิพพาน นั่นจุดมุ่งหมายของการปฏิบัติของเราจนถึงจุดสูงสุดก็คือนิพพาน คือการละอุปทาน ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พิจารณาเห็นว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา จิตของเราก็จะนิพพานก็จะเย็น ไม่มีความโลภโกรธหลงก็จะมีความสุขตลอดไปและไม่มีการเปลี่ยนแปลง เราเห็นไหมว่าเรามีความสุข อันเป็นโลกิยสุขเกิดขึ้นตั้งอยู่ก็ดับไป ไม่เคยคงที่อยู่เลย ไม่เคยหยุด มีทุกข์ก็ไม่แน่นอนมีสุขก็ไม่แน่นอน เมื่อเรามาปฏิบัติ ภาวนาก็เพื่อให้จิตของเรา ถึงสภาวะ ที่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในใจของเราแล้ว นั่นแหละเป็นจุดหมายสูงสุดของพุทธศาสนา แต่ในขั้นต้นนั้นเราก็ต้องเริ่มต้น ตั้งแต่ที่พระพุทธเจ้า ทรงนำพาปฏิบัติ ให้เราละบาป บำเพ็ญบุญ ทำใจให้ผ่องใส อะไรเป็นบาปก็พยายามละ อะไรเป็นบุญก็พยายาม บำเพ็ญ เจริญและรักษาไว้ เมื่อเราละบาปบำเพ็ญบุญทำบุญของเราให้มีความสมบูรณ์ขึ้นมา ก็ให้มีปัญญารู้เท่าทันไม่ยึดมั่นถือมั่น การปฏิบัติก็จะก้าวหน้าไปตามระดับ จนเราได้เห็นธรรมะ เห็นตัวตนนี่ ว่าไม่ใช่ตน นั่นเรียกว่าคนเห็นตน เห็นความจริง ของรูปสังขารของนามสังขารเรียกว่าเห็นธรรมะ เราเห็นพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็อยู่ที่ธรรมะ นะก็เราพากัน ปฏิบัติรักษาความดี พยายามบำเพ็ญภาวนาในช่วงที่เรายังมีชีวิตมีลมหายใจสุขภาพร่างกายยังแข็งแรง พยายามปฏิบัติหาที่พึ่งที่พิงในใจของเราไว้ เราก็จะได้พบกับนิรามิตสุข สุขที่ปราศจากโลก นั่นเป็นสุขอันยั่งยืน ไม่เปลี่ยนแปลง ธรรมะที่ธรรมาได้ แสดงมา ก็ขอให้ญาติโยมนำไปพิจารณา ปฏิบัติตามโอวาทคำสอน ของพระพุทธองค์ ดำรงตนอยู่ในศีลธรรม ความดีให้เจริญในหน้าที่การงานพร้อมด้วยอายุวนะสุขภละปฏิภาณ ธนสมบัติให้มีดวงตาเห็นธรรมทุกกันทุกท่านเถิด นิพพานนี่เป็นเมืองแก้วเมืองเพชรอย่างนี้เนี่ย เราก็จะอยู่ที่นั่นได้ตลอดเลย ดีกับเมืองไหนๆในโลกมนุษย์ ในเทวโลกก็สู้ไม่ได้นั่นแหละ เราอาจจะอยากจะไปนิพพานก่อน เราต้องสร้างบ้านนิพพานไว้ ใช่ไหม ความหมายอย่างนั้นก็คือความดีเนี่ย พัฒนาขึ้นไปจนนิพพาน พยายามนั่งสมาธิสวดมนต์ทุกวัน เป็นแม่บ้านก็มีบุญไม่ต้องทำงาน ทำอยู่กับบ้าน ทำกับบ้าน มีลูกกันคนละกี่มีลูกกี่คนแล้วนะ นั่น ดูแลลูก มันเป็นอย่างนี้แหละ คนไม่มีลูกก็เป็นทุกข์อยากจะมีลูก นะมีลูกยังเดี๋ยว มีกี่คน
สองคนหมดเลยค่ะอย่างละสองคน
บางคนก็เลี้ยงมันก็จะโต พอจะจบเลย ใช่ไหม จบแล้วมันจะดีกับเราหรือเปล่าก็ไม่รู้ลูกทุกวันใช่ไหม ยากเหมือนกัน นะไม่เหมือนพ่อแม่เลี้ยงเรามาก็ยังดี ลูกสมัยนี้โอ้ ยาก เลี้ยงได้แต่ตัวใจเลี้ยงไม่ได้ โตขึ้นมาแล้วยังไงก็ไม่รู้ ก็ยังดีอะ พยายามพาเขาเข้าวัดเอาโตหน่อย อบรมบ่มนิสัยในวัดปลูกฝังไปเรื่อยๆก่อน พอโตแล้วให้ไปพระไปสอนไม่ทันหรอก ต้องตั้งแต่เด็กๆนะ เขาทุกข์เขายังไงก็จะกลับมาได้ จำพรรษา49เณร2รูป ก็รวมก็51อาจารย์เมื่อเดียวนอกจากเจ็บป่วย